คนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยถ้าเราคุมระดับน้ำตาลไม่ดีนะครับจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรวมถึงโรคแทรกซ้อนที่จะเกิดตามมาอีกด้วยครับ ถ้าเราพูดถึงภาวะแทรกซ้อนหรือโรคแทรกซ้อนของเบาหวานเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าภาวะแทรกซ้อนที่เป็นภาวะเฉียบพลันกลุ่มที่2ก็คือเป็นโรคแทรกซ้อนที่เป็นโรคแทรกซ้อนเรื้อรังของคนไข้เบาหวาน ภาวะแทรกซ้อนแบบฉับพลันจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มคนไข้ที่คุมน้ำตาลไม่ดีแล้วเกิดน้ำตาลต่ำนะครับกลุ่มนี้ก็คือจะมีอาการหน้ามืดใจสั่นหรือบางครั้งก็หมดสติเลยทีเดียวอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มอาการของน้ำตาลสูงคนไข้ก็อาจจะมาด้วยภาวะน้ำตาลสูงปัสสาวะบ่อยนะครับหรือว่าถ้ารุนแรงกว่านั้นภาวะน้ำตาลสูงมากๆจนอาจเกิดภาวะเลือดเป็นกรดในร่างกายได้เหมือนกัน โรคหรือภาวะแทรกซ้อนเรื้อรังนะครับจะแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือเป็นเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดแดงเล็ก อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดแดงใหญ่ ทีนี้มาดูที่หลอดเลือดแดงเล็กก่อนนะครับที่เราคุ้นชินกันก็คือเบาหวานขึ้นตานะครับเบาหวานลงไต ภาวะที่เกี่ยวข้องกับเส้นประสาทบริเวณเท้านะครับเบาหวานขึ้นตาก็คือการที่มีน้ำตาลสูงมากๆนะครับแล้วอาจจะทำให้จอประสาทตามีความผิดปกติจนอาจจะเกิดภาวะตาบอดตามมา ต่อมาเบาหวานลงไตนะครับอาจจะเริ่มด้วยการที่มีไข่ขาวรั่วออกมาทางปัสสาวะก่อนแล้วก็อาจจะเกิดภาวะไตวายจะต้องล้างไตขึ้นมาทีเดียวนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือหลอดเลือดแดงใหญ่อาจจะเกิดเส้นเลือดในสมองตีบนะครับเป็นภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับหรือว่าถ้าเป็นเส้นเลือดแดงบริเวณหัวใจก็อาจจะเกิดโรคหัวใจขึ้นมานะครับถ้าเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดบริเวณที่เลี้ยงบริเวณอื่นๆเช่นเท้านะครับอาจจะเกิดเส้นเลือดไปเลี้ยงบริเวณเท้าไม่พออาจจะเกิดต้องตัดเท้าเลยทีเดียว กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดแดงใหญ่เนี่ยจะเป็นภาวะที่ค่อนข้างร้ายแรงแล้วก็ทำให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลง ฟังมาถึงจุดนี้ก็คงสงสัยกันใช่ไหมครับว่าทำไมผู้ป่วยเบาหวานแต่ละรายเนี่ยจึงมีภาวะแทรกซ้อนที่ไม่เหมือนกัน เกิดจากหลายปัจจัยครับหนึ่งอาจจะเกิดจากภาวะพันธุกรรมที่ไม่เหมือนกันนะครับอันดับที่2ก็คืออาจจะเกิดจากการคุมน้ำตาลที่ได้ดีไม่เท่ากัน เรื่องที่3ก็คือเป็นภาวะโรคร่วมนะครับผู้ป่วยเบาหวานบางคนอาจจะมีภาวะไขมันในเลือดสูงหรือความดันในเลือดสูงนะครับปัจจัยเหล่านี้จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้เบาหวานแต่ละรายเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนที่ไม่เหมือนกัน วิธีการนะครับที่เราจะป้องกันนะครับไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนทั้งหลอดเลือดแดงเล็กและหลอดเลือดแดงใหญ่นะครับก็คือการที่เรารักษาระดับน้ำตาลนะครับให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมตามแพทย์แนะนำนะครับรับประทานยาตามแพทย์แนะนำนะครับแล้วก็รักษาโรคร่วมอื่นๆที่มีเช่นภาวะไขมันในเลือดสูงภาวะความดันโลหิตสูงนะครับถ้าเราสามารถปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นเบาหวานภาวะแทรกซ้อนต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ